มาล่ามันเหมือนเดิมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมาล่าไอ้เหี้ย เมื่อก่อนรู้สึกไมล่าแม่งแบบ ดูดแรงกว่านี้เนี่ยนี่ขนาดมันดูดเบาลงแม่งเกนจิยังเล่นยากเหมือนเดิม
มึงต้อง
มาตี
เห็นซิมสมัยก่อนอะ
ตีทะลุเลย
ต้องเห็นซิมสมัยก่อนอะ <laughs> โคตร broken อะตัวมันอะ ตัวไม่ดูดเหมือนมอยล่าแต่มันแรงมากอะ เขาเลย nerf มันมั้ง
แรงขึ้นเรื่อยๆเลย
nerf มันให้มันเป็นจีตรงแล้วก็ damage แรงขึ้น
เอาเหี้ยติด
เขาหัวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง761
โลแล้วลูซิโอ
อุ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งแบบหนึ่งอะ
เฮ้ย เหี้ย
76ดิ้ง76ดิ้ง
สัตว์ เหี้ยคิวกูไม่ขึ้นเลย คิวกูไม่ขึ้นเลย
บนสะพานจับ
แตก
โอ้ยโซนซ้าย เอาแม่งเลยเติ้ล เอามันเอามัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมีลูซิโออยู่ไอ้เหี้ย
ได้นะดูโซนหนึ่งฮันโซเจ็บด้วยโอ้
โอ้ย
โตมันจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เหี้ยทำโตมันได้คิวจากใครไว้สัตว์
ไอ้เหี้ยโซเข้าหัวกู
ขนาด โอ้
เจ็บเจ็บเจ็บอู้ ว้า ไม่ไหว
เอา sorry
ตายก่อน
หลับ โอ้มันตื่น อีเหี้ย
มีบ๊อบจะมีบ๊อบ
โอ้ยมันมาข้างหลังแล้วอ้า
โอ๊ยไม่แบดไม่แบดไม่แบดเล่นลึกไป
เฮ้ยเสียงปิงด้วยเฮียโคตรท้า อ้าอ้าอ้า
โอ้เล็งแต่กู
มาพี่มาละ
เบรกไม่อยู่
พี่มีบ๊อบแหละ น่าจะไม่ได้ใช้
อ้าวแล้วเมอร์ซี่ไปชุบแล้วตาย
เสียชุบไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยบินหนีไม่ทันด้วย
Stop that barricade in its tracks!
แม่งเลยกูต้องเล่นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยนี่แล้วกันไอ้สัตว์ง่ายดี
จังเอสจัง
ไม่พี่ไอ้สัตว์ จะฮิวไม่โดนเอาเด็ เหี้ยจังเป็นแทงที่ตัวเล็กมาก แม่งฮิวไม่โดน
อุ้ย
ชิบหายโดนมังกรไล่เฮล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  ชุบกู
ทันเปล่าวะ
เอานาโนหน่อยกิ๊ก
โอ้
โอ้โหแม่งเปิดเฮียกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็ถือว่าคุ้มนะ ulti หนึ่งแลกกับการที่มัน
มีกูด้วยมีของกูด้วย
ใช้ อ๋อเหรอ
แต่มันก็จ่ายเยอะเยอะมาก
ดูซิมันเปิด ลูซิโอลูซิโอ
76
76จากก็ควีนอีก
โอ้ยนึงทำไมเมอร์ซี่มันบินไปยิงงั้นน่ะ โอ้ยเฮีย
ตัวตายโอ๊ตอุ้ยสวย
คิริโกะก็ได
ตาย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 ้ตาย
ไอ้สัตว์จริงๆก็คิริโกะก็ได้แบบไม่ได้ยากเฮียเลย
I ain't a quitter. They're moving the barricade.
ตัวที่กูอยากได้อีกตัวนึงคือโซเจนนะ
Heroes never die.
แม่งแบบ
โอ้ยนาโนด้วยไอ้เหี้ยยิงตั้งนาน
เฮียแล้วพี่นาโนใส่ผมให้ผมไปตีกับใครวะ
นี่ไง
أنا ما حدش يقدر عليا.
อีลูกอีดากนี่
โอ้ยฟาร์มพูด
ลง YouTube ไม่ได้นะกูอะคลิปเนี้ยด่าชิบหายหมดอะ เอาไล่เลยไล่เลย ไล่สุด โซเจอร์หนึ่งโซเจอร์หนึ่งไม่ใช่หนึ่งดิเจ็บอยู่อะ โดนระเบิดนะ อาณาเจ็บโอ้ยต้นอาณานู่นอาณานู่นตรงปีกู
เฮียแม่ง ไม่ตายนะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้โหปลาขวดเดี๋ยวนะกูยืนหน้ามันกูรีเฟกปลาขวดมันปลาพื้นเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยแป๊บนึงไอ้สัตว์
โดน
แม่งเอ้ย
ชิปเป่งละ
ไอ้เฮียทำไมต้องเป็นเมอร์ซี่ด้วยไอ้สัตว์กูเปลือกพี่ที่ผ่านเลย
เนี่ยต้องโฟกัสไอ้นี่มากกว่านี้หน่อยโฟกัสเดี๋ยวกูต้องไปโฟกัสไอ้พวกฮันโซโซเจอร์มากกว่านี้
เน้นฮันโซพี่ฮันโซไม่งยิงโคตรแรง
มีบ๊อบนะเข้าไหม
ได้นะพี่ ฮันโซเจ็บมาก
โอ้ก็เจ็บอ่ะ
แตกแตก โอ้ยโอ้โหกูตายกลางอากาศ เมอร์ซี่เมอร์ซี่มันฮิวไม่ทันจริงๆเหรอแต่เมื่อกี้เฮ้ยไอ้ก็ติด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 
โอ้
Heroes never die.
เกิดหาอะไรขึ้นวะ
มา กูเล่นโซเจอร์ละไม่ไหวละ
Richard.
มาด้วยเวลาเอาตัวโดน nerf
We're in this together. All of us.
น้องกูจะฆ่าแทงให้ละทีเนี้ย
เหี้ยใครก็ได้ฆ่าฮันโซให้กูที
ได้ได้พี่ได้อยู่เมื่อกี้แต่แม่งไปพลาดโดนไอ้นี่
76เข้าหลัง76เข้าหลัง
โอ้ยเหี้ย
Time for the reckoning!
โอ้เยอะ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 ไปเยอะไป
เยอะเยอะเยอะ
เหี้ยแล้วแบบ มันต้องการมากกว่านี้พี่
No sweat. The enemy's pushing. Let's take care of
เล่นแอปเหมือนเดิมนะ
อ๋อเนี่ยเป็นเวนเจอร์เดี๋ยวใช้อันติแล้วกูไปโยน
I'm the last one you'll ever cross.
นี่ว่ะ
โอ้
Taking damage. She's gonna blow!
โอ้ เหี้ยเล่นอย่างยากเลยสัตว์
وريهم قوتك.
โอ้
น้องหันหลังมาเจอจังควีนอยู่ในห้อง
เอ้าแม่ง โดนเหี้ยแล้วนะ
It's good to have backup again. Well done.
เออกูขอไปตายก่อนเจอกัน
ตายไหมวะ
เอ้าทำไมพี่
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวไปแล้ว
เวนเจอร์
This will help you.
กูมีปัญหากับเมอร์ซี่เนี่ยไอ้เหี้ยตัวแม่งแบบว่า โคตร ฮิวก็ฮิวไม่แรงไอ้สัตว์
انتوا بأمان.
เฮ้ยเอาแต่ อันโซข้างหลังฟรีอ่ะไม่ใช่อันโซแล้วโซเจอร์ข้างหลังฟรีไปเว้ย
Nano boost administered.
ฮันโซอยู่ข้างบนยิงเฉยๆ
ตายนะ นัดเดียวนัดเดียวกิ๊ก
โอเคไล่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 โซ เจอร์ไปละโซเจอร์ไปละไปละ
Time, sugar.
ดันรถมาหน่อยดันรถมาหน่อย
ดันอยู่ดันอยู่
The robot's pushing our barricade!
ขอยิ้มนะครับ
The Eye of Horus watches
ทำมากันทำมากัน
เฮ้ย เหี้ย
I won't let you fall.
อยู่ผมหน่อยพี่
Heroes never die.
เชี่ย ต้องยืนตรงไหนเนี่ย โอ้ย สัตว์
Let's get going.
ไปล่ออันติไอ้นั่นมา
โซเจอร์เหลือหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บครึ่งครึ่ง
เอาเหี้ยอ๋อกูติดอยู่ในหุ่น
บ๊อบนะ
Time for the reckoning!
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปข้างหลังข้างหลัง
แตก
ไม่เก็บไว้กันบ๊อบโดยเฉพาะเลยปะเนี่ย ตูซิโอเนี่ย
โอ้ my god
โอ้ยหลังโดน
Ready to ride into the sunset.
น้องโดดไปกลางวงไปกดติแม่ง
มันก็ได้แต่ตอนนี้แม่งแบบยังไม่คุ้มมาเด็
รอแป๊บทีมโอ้โหคลิกรอให้ได้นะคลิกรอให้ได้นะนี่กำลังไปกัน เอาคลิก
ข้างหลังมีจังควีน
แตก
เอาหัว
เอาเหี้ย
แตก
กูนึกว่าจังตายกูเลยจะไปยิงอ๋อ
ชนะว่ะ
อ๋อ ใครฮิวกูได้บ้างวะ
เรียกข้างหลังมีคนเนียน
Keeping the change.
มาละหนึ่งมาละหนึ่ง
โอ้ยกูตายเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วเพื่อนเต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว ตายไปเยอะแล้วมันตายไปเยอะมากแล้ว
ไปหัว
เดี๋ยวจ้างตัวเดียวเดี๋ยวจ้างตัวเดียว
แอร์ช็อต โอ้ย สวยมากบอสบอสโคตรแบก
เนี่ยแม่งนั่งอยู่ตรงมุม
โอ้สัตว์เอ้ย
เหม
เหี้ยเจียว
อเสีย เย็ด
เมอร์ซี่อ่ะ
ไม่ธรรมดานะเมอร์ซี่คนนี้ ไอ้บอสบอกกูกดเต็ม max อุ้ยโคตรสวย โอ้ ลาดเขาด้วยนะ เต็ม
เออ